กราบสวัสดีทุกคนกับช่องที่ชื่อว่า โอ้เดี๋ยวมานะ ช่องอะไรวะ ลืม ผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูไปว่าช่องผมชื่ออะไร นี่ชื่อช่องผม แน่ นี่ สีแดง นี่ XDDSGGHAHA ดูเข้าใจทุกคนอย่าลืมไปติอย่าลืมชื่อช่องผมนอกจากเจ้าของช่องมันจะลืมช่องมันเอง ประมาณนั้นแหละ วันนี้เราได้คำขอมาจากอ้ำว่า เมื่อวานหรือว่าวันศุกร์นั่นแหละ ซึ่งว่าไม่ใช่หรอก คือเขาขอให้เรานั่นวิดีโอแบบนี้ แล้วเราก็มาเกมที่ชื่อว่า Barbie Basic หวังว่าอ้ำน่าจะพอใจกับกล้องที่โผล่มาบนหน้า เรานี่แหละ หน้าเกมนี้ผมก็เล่นมาแล้วแล้วก็ทำพลาดไปหลายวิดีโอแล้วด้วยซ้ำ แล้วผมก็ต้องมาอัดแบบนี้20 ล้านครั้งนะ เดี๋ยวเบา
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
It's Where's me?
That's me.
โอเคไปต่อเกมในตำนานจำไว้ช่องผมเป็นช่องแรกที่ทำเกมนี้อีกครั้งนะ อีกครั้งนี่แหละครั้งแรกนี่แหละ
Oh, hi.
เอ้ยว่าไงคุณ
Welcome to my schoolhouse.
ลาออกได้ไหมคุณครู โอ้ลาออกไม่ได้คุณครูขอลาออกไม่ได้นะเนี่ย คุณครูบอกแกไม่มีสิทธิ์
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
อ้อได้
Answer the three questions correctly.
สอง
You're doing fantastic. Problem 2. Good one. Problem 3. 9 minus 6 equals.
เหลือ3ครับคุณครู
Good one.
แค่ไปกันต่อ
You did great. Come here and get your prize.
เก่งก็ใช่
A shiny quarter.
เยี่ยมจริงพูดต่อไปเรื่อยๆแล้วผมไม่ตายหรอก
Problem 1. 3
เมื่อกี้ผมคิดได้เท่าไหร่นะ
minus 9 equals.
อ๋อใช่มันเหลือติดลบ6
Great job. That's right.
ติดลบ 1
Problem. You got it. Problem 3.
โอ้เวล
Plus.
เออ เย็ดแล้วครู ทุกคนสิ่งที่ทุกคนควรทำในเกมนี้ก็คือเพ่นนะ ยกเว้นชีวิตจริง นี่ขอดูหน้าฉันจะ เปิดประตูไม่ได้ ไม่เอา เลสเว
15 seconds.
ขอบคุณ นะ
Detention for you.
ขอบคุณมากที่ทำให้ฉันตายแน่
When will you learn?
ไม่เอาคุณครู ไม่เอาอีฮีฮีฮีอะไรของเองด้วย อ๋อฮะ จุดจุดไม่วิ่ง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  เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหม คุณครูบอก ไม่เห็นอะไรผิดปกตินะ เสียงรถเมื่อกี้ มัน
I see you,
ไม่เอาไอซิง
friend.
อ่ะฮะ2 ลบ 3ก็ติดลบ 1ใช่8 บวก 6 9 10 11 12 13แล้วก็มา14นะ นบ พื้นที่ผมเรียกว่าจะเต็มแล้วอะ โอเคทุกคน EP นี้ผมขอพอไว้ก่อนนะ พื้นที่เต็มอะ ช่วยไม่ได้ ผมตายแน่เลย โอเคจะปิด EP นี้โดยการ